ครม.เคาะงบ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน เพื่อแจก Digital Wallet ให้ทันกำหนดการในการลงทะเบียนวันที่ สามสิบเอ็ด กัน สามสิบ กันยายนนี้นะครับ สวัสดีครับ สามนาทีรู้เรื่องโดยผมแก่นมายองนะครับ จะคุยเรื่องข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน สาม นาทีแบบที่เพื่อนคุยกัน ได้ข้อสรุปเรียบร้อยนะครับ เพราะครม.ออกไฟเขียวเรื่องงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมในปี หกเจ็ด ซึ่ง วงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทนั้น เดินหน้าเพื่อแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ หมื่น บาท ซึ่ง ทางรัฐบาลนั้นได้ตีกรอบ เงื่อนไขการใช้งบต้องลงทะเบียนไม่เกินกันยายนนี้ ซึ่งคุณจุลพันธ์นะครับ ที่เป็นรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงการคลังนั้น ได้ยืนยันแล้วนะครับว่าไตรมาสสามจะเปิดให้ลงทะเบียนแน่นอน ซึ่งไม่มีปัญหาในการพัฒนาระบบและทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกรอบกำหนดของเวลา ดังนั้นการดำเนินการเติมเงินในโครงการ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทนั้น จะต้องลงทะเบียนให้ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใช้จ่ายได้ทันในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ ซึ่งคณะรัฐมนตรี มีมติไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับกำหนดให้คุณสมบัติของประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet นั้นมีอายุเริ่มต้นตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปนะเดือนที่ลงทะเบียนนะครับ และก็เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย มีที่อยู่อยู่ในทะเบียนบ้านและไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท ต่อปีภาษี และมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงิน รวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท ดังนั้นเพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลหรือรายละเอียดของโครงการ Digital Wallet ที่ร้านมายองได้เลยนะครับ เพราะสำหรับร้านมายองนั้นเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐ เราจึงเข้าร่วมโครงการของรัฐบาลทั้งหมดโดยอัตโนมัติ ดังนั้นสำหรับใครที่วางแผนจะใช้เงิน Digital Wallet ในพื้นที่ของร้านมายองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัทยาชลบุรี มาบตาพุด บางละมุงบ้านบึงนะครับ สามารถเข้าไปใช้บริการได้ เพราะว่าเรามีสินค้าหลากหลายนะครับ ครบทุกหมวดหมู่ ดังนั้นการใช้งานในส่วนของโครงการ Digital Wallet คาดว่าจะ จะทำให้ประชาชน ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่จากเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับสำหรับวันนี้ สาม นาทีรู้เรื่องโดยผม โดยร้านมายองนะครับ แก่นมายองลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บริษัทมายองจำกัดเป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและซัพพลายสินค้าและบริการให้กับโรงงานอุตสาหกรรมโดยมีสินค้าอยู่ในสต็อกจริงครอบคลุมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ สนใจให้เราเป็นทางเลือกหนึ่งในการนำเสนอสินค้า